ตอนนี้เป็นขบวน ด่วนพิเศษนะฮะที่สามเจ็ด กรุงเทพ-สุไหงโกลกกำลังจะเข้าชานชาลาที่สอง นะครับเพื่อจะให้ รถขบวน สองหกสองนะครับเข้าชานชาลาที่หนึ่ง นี่นะฮะหลีก เข้าชานชาลาที่สองแล้วนะครับเพื่อให้ขบวนรถสองหกสองนะครับเข้าชานชาลาที่หนึ่ง
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลารางที่สองด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่สามสิบเจ็ด หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ และสุไหงโกลกครับ มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถด่วนขบวนที่สามสิบเจ็ด โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นไปจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถเข้าสู่สถานีบ้านโป่งในชานชาลารางที่หนึ่งเที่ยวต่อไปเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองหกสอง หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง หัวหินปลายทางสถานีกรุงเทพครับ มีตัวโดยสารเดินทางไปตั้งแต่สถานีนครปฐมศาลายาชุมทางตลิ่งชันบางบำรุงชุมทางบางซื่อสามเสน สถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพง รอกันโดยสารในชานชาลารางที่หนึ่งครับ
ตอนนี้นะเป็นขบวนด่วนพิเศษสามเจ็ดนะฮะหลีกไปที่ชานชาลาที่สองเพื่อให้ขบวนสองหกสองนะครับเข้ามาชานชาลาที่หนึ่งนะครับ ที่สถานีรถไฟ บ้านโป่งนะครับ